ถ้าเป่า10 ครั้งจะได้ขอพรจากเทพเจ้ามังกรนะ
เปล่าหรอกมันร้อน
อ๋อ อันนี้แหละกะเพราหมู
ใช่กะเพราหมู
รสชาติเป็นไงบ้างฮะ
ก็ รสชาติเหมือนผัดผักเลยมั้งทุยก็กะเพราดิ ก็อร่อยอยู่อะ
อืม มัน
มีความเผ็ดร้อนของกะเพรา
อ๋อ มีแล้วมีเผ็ดเย็นไหมฮะ
ฮะ
มีเผ็ดเย็นไหมขี้เกียจร้อนอ่ะอย่าเผ็ดแล้วก็เย็นไปด้วย
อะไรของมึงเนี่ย มันก็อร่อยอยู่อะ
อืมถ้ามีไข่ดาวนี่มันสุดยอดเลยนะ
ใช่
แต่ไม่มีไงฮะ
นี่ขนาดไม่ใส่พริกน้ำปลานะยังอร่อยเลยอะ
อืม เหยาะแม็กกี้เหยาะเกลือเหยาะภูเขาทอง
ไม่ต้องหยอกก็ได้นะจริงๆมันก็อร่อยอร่อยอยู่แล้ว
อ๋อ กูเหยาะเพิ่มเพื่ออยากให้เป็นโรคไตไว
ใช่อะ ซีพีเข้ามาเห็นก็ติดต่อเราได้นะ
<laughs> สนับสนุนได้ครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวทุกกล่องอย่างดีเลยฮะ
กูใช้โอกาสได้ขายของขายช่องตัวเองไปด้วยเลยไง
support พวกผมได้นะครับพวกผมนี่อุดหนุนมาเยอะแล้วฮะ
อืม อืม ใช่จริง
ถามว่าอุดหนุนขนาดไหนครับผมถ้าไปหาหมอนี่ก็คือโรคไตถามหาแล้วครับ
อืม ปรุงเยอะจัดไง
สุดค่อยเดสเนกะ
อือฮึ อ่ะเดี๋ยวถ่ายเสื้อได้ไหมนี่ เสื้อบลฟ
เบลิเฟอร์
มากินข้าวต่อกูหิว